มันคือความลับที่ถูกซ่อนกันมานานมากๆนะว่าทำไมบางคนเนี่ยสามารถหาเงินเพิ่มขึ้นได้ตลอดเวลา ในขณะที่บางคนทำงานหนักจนแทบไม่มีเวลาพักอะแต่ก็ยังกลับมาวนเวียนอยู่ที่เดิม ความลับมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนงานที่พวกเขาทำครับ แต่มันอยู่ที่เขาสามารถใช้พลังจิตได้เก่งแค่ไหนต่างหาก ใน episode นี้อยากให้คุณฟังแบบมีวิจารณญาณนะครับ เพราะเราจะไม่พูดจาอ้อมค้อม เราจะตรงไปตรงมาเลยว่ามันคือการใช้จิตติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่มันเหนือธรรมชาติ ให้เขาเหล่านั้นเนี่ยมาช่วยส่งเสริมการงานการเงินและความสำเร็จของคุณให้มันก้าวกระโดดในปีนี้ดีไหมครับ เอาละเข้าประเด็นเลยดีกว่า มันมีแค่เพียงคนส่วนน้อยเท่านั้นนะครับ ที่สามารถใช้พลังจิตเนี่ยได้ตามใจนึก แล้วคนส่วนน้อยนี้เองเนี่ยที่เราเรียกกันว่าอัจฉริยะ มันไม่ได้แปลว่าคุณจะใช้พลังนี้ไม่ได้นะ มันแค่ต้องรู้วิธีการให้ลึกซึ้งครับ ขั้นแรกเลยนะ คุณต้องเข้าใจก่อนว่า ปกติคนเราเนี่ยจะใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ในการรับรู้ข้อมูลต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิต ตาหูจมูกลิ้นกายถูกไหม แต่พอคุณเริ่มก้าวเข้ามาใช้พลังจิตที่มันพิเศษไปกว่านั้นเนี่ย เราเรียกกันว่าการใช้สัมผัสที่ 6 ครับ มันคือความสามารถในการรู้หรือว่ารู้สึกสิ่งที่มันอยู่นอกเหนือการรับรู้จากประสาทสัมผัสทั้ง 5 ที่บอกไปเมื่อกี้ แล้วคุณเชื่อไหมว่า แทบจะทุกคนเนี่ยเคยเข้าถึงสัมผัสที่ 6 กันมาแล้ว ในต่างประเทศเขาจะเรียกกันว่าลางสังหรณ์ ก็คือรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ปกติว่ะ ทั้งที่ยังไม่มีหลักฐานนะ อย่างเช่นผู้หญิงจับได้ว่าผู้ชายอ่ะนอกใจหรือไปมีคนใหม่ ทั้งที่ยังไม่มีข้อมูลยังไม่มีใครมาบอกด้วยนะ แต่รู้ได้ยังไงอ่ะ มันรู้ได้จากลางสังหรณ์ลึกๆอ่ะ เราจะเรียกว่าการหยั่งรู้หรือการมีญาณพิเศษก็ได้นะครับ ทีนี้นโปเลียนฮิลเนี่ยเขาเป็นคนที่คลุกคลีอยู่กับเหล่าอัจฉริยะ คนที่ประสบความสำเร็จไปสัมภาษณ์ถึงวิธีคิดทัศนคติ ตั้งแต่โทมัส เอดิสัน เฮนรี่ ฟอร์ด อเล็กซานเดอร์ คนเหล่านี้เป็นคนรวยและคนประสบความสำเร็จเป็นอัจฉริยะในวงการทั้งนั้น ลุงฮิลเขาพูดได้น่าคิดนะ เขาบอกอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันสอนเราว่ามนุษย์พึ่งพาประสาทสัมผัสทางร่างกายมากเกินไป แล้วจำกัดความรู้ของตัวเองด้วยการยึดติดกับวัตถุที่สามารถมองเห็น สามารถจับได้ สามารถสัมผัสได้แต่พลังที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นเนี่ยคือพลังที่เราไม่สามารถรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 ครับ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเราทุกคนเนี่ยควรเตือนตัวเองตลอดนะว่าเราถูกควบคุมด้วยพลังที่มองไม่เห็นและจับต้องไม่ได้ คือทุกวันนี้เนี่ยแม้จะผ่านเทคโนโลยีหรือวิทยาศาสตร์มามากแค่ไหนมนุษย์ก็ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการพยายามทำความเข้าใจไฟฟ้าแรงโน้มถ่วงสายลมว่าคืออะไรมาจากไหนแล้วก็ยังไม่แน่ชัดกับมันด้วยซ้ำ แล้ววิธีที่เราใช้ทุกวันนี้มันเป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุดแล้วหรือยังคือเรายังเข้าไม่ถึงสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแล้วก็สิ่งที่ยังจับต้องไม่ได้อีกไม่มีที่สิ้นสุดในจักรวาลใบนี้ถูกไหม เอาว่าเรื่องง่ายๆอย่างสมองในการติดต่อกับสิ่งที่เหนือกว่าเนี่ยคุณรู้ไหมว่าสมองมนุษย์เนี่ยมันมีเส้นใยที่เชื่อมต่อกับเซลล์สมองจำนวนมหาศาลเลยชนิดที่ว่า มันมีเซลล์จิ๋วที่ทำงานพร้อมกันแล้วก็ถ้านับจำนวนเส้นใยทั้งหมดเนี่ยมันจะมากกว่า1ล้านล้านล้านตามด้วยเลขศูนย์อีกประมาณ15ตัวมันเป็นจำนวนที่แบบเกินจินตนาการมากเลยดร.ฮอลลิกของมหาวิทยาลัยชิคาโกเนี่ยเขาเลยบอกเลยว่าจำนวนของตัวเลขเนี่ยมันน่ามหัศจรรย์มากจนถึงที่ความรู้หลายร้อยล้านปีแสงที่เรามีเนี่ยเกี่ยวกับดาราศาสตร์ดูเล็กน้อยไปเลยคำถามด้วยจำนวนเซลล์สมองมหาศาลที่สามารถสื่อสารกันอย่างซับซ้อนในระบบสมองของเราเนี่ยคุณเคยสงสัยไหมว่า มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่เพียงแค่ควบคุมร่างกายแล้วก็ความคิดในระดับพื้นฐานแค่นั้นหรอมันจะไม่มีช่องทางติดต่อสื่อสารกับพลังงานที่จับต้องไม่ได้เลยหรอ มันน่าคิดนะคุณคือเวลาที่เราอัจฉริยะต่างๆเนี่ยเขาเข้าถึงสัมผัสที่6ปุ๊บเนี่ยเขาจะได้รับไอเดียใหม่ๆ ข้อมูลความรู้ที่มันไม่มีอยู่ในโลกนี้ คุณคิดดูนะนโปเลียนให้ความสำคัญกับมันมากถึงขนาดที่บอกว่าไอเดียดีๆเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้คุณได้มากกว่ารายได้จากอาชีพหมอทนายหรือว่าวิศวกรทั่วไปสิที่ปกติจะต้องใช้เวลาศึกษาเล่าเรียนหลายปีในมหาวิทยาลัย อันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ด้อยค่าอาชีพไหนนะครับแต่เขากำลังพูดให้เห็นภาพชัดๆว่า หนึ่งไอเดียที่ดีเนี่ยมันทำเงินให้คุณได้โดยไม่ต้องใช้เวลานานเลย คำถามต่อมาคือแล้วเราจะใช้สัมผัสที่6ได้ยังไง มีตัวอย่างหลายคนให้เห็นครับอย่างเช่นนักพูดที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเนี่ยก่อนที่เขาจะพูดสุนทรพจน์ให้มันกระทบจิตใจคนในจำนวนมากเนี่ยเขาก็บอกว่าผมเนี่ยจะหลับตาเพื่อเชื่อมต่อและก็เปิดทางให้กับไอเดียที่อยู่ข้างในพูดจากปากของผม หรือบางคนเนี่ยเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จในอเมริการะดับสูงเนี่ยนะครับ ก็มีคนถามเขาว่าเฮ้ยทำไมเขาชอบนั่งหลับตาเป็นเวลา 2-3 นาทีก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนเนี่ย เขาก็ตอบประมาณว่าตอนที่ตาผมปิดเนี่ยผมสามารถเรียกใช้ความรู้จากแหล่งที่มาของปัญญาที่เหนือกว่าผมได้ ทีนี้วิธีการที่ได้ผลไวที่สุดในการเข้าถึงเนี่ย คุณต้องรู้วิธีการปล่อยคลื่นสมองที่ถูกต้องครับเพราะปกติเนี่ยเวลาใช้ความคิดเนี่ยหากคุณอยากจะเข้าถึงมิติที่สูงกว่ามิติของความคิดของคนทั่วไปเนี่ยนะครับ คุณต้องใช้ความคิดที่มีคุณภาพสูงแต่เพียงเท่านั้นครับ เป็นความคิดที่มิติระดับล่างไม่สามารถให้ได้ มันไม่ต่างอะไรจากการที่คุณอยู่บนเครื่องบินสามารถมองเห็นมุมมองบรรยากาศที่กว้างไกลกว่าคนที่อยู่บนพื้นดินครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้นครับเมื่อคุณอยู่ในมิติของความคิดระดับสูงเนี่ย คุณจะลอยตัวอยู่เหนือทุกข้อจำกัดในเรื่องของปัจจัย4อาหารยาเครื่องนุ่งห่ม มันคือการคิดพ้นเลยจากเรื่องปัจจัย4ขึ้นไปครับ แล้วพลังงานของคุณเนี่ยมันจะสูงขึ้นแต่ถ้าเกิดว่า เราเนี่ยยังคิดเรื่องพื้นฐานเหล่านี้อยู่เนี่ย คลื่นพลังของเราเนี่ยมันยากที่จะไปเชื่อมต่อกับสิ่งที่ เหนือธรรมชาติได้ทุกครั้งที่คุณคิดเนี่ยนะครับมันจะมีอารมณ์หรือความรู้สึกอยู่ประมาณ7อย่าง ที่จะทำให้คลื่นสมองของคุณเนี่ยมันเป็นคลื่นที่สูงและส่งไปได้ไกลมากขึ้นนะครับ1ก็คือความปรารถนา2คือความศรัทธา3ความรัก4ความต้องการทางเพศ5ความกระตือรือร้น6ความโรแมนติกและ7ความหวัง พูดแบบนี้ก่อนหลายคนได้ยินคำว่าความต้องการทางเพศเนี่ยมันอาจจะฟังดูแปลกๆ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย ให้ความรู้สึกที่เป็นลบกับความต้องการทางเพศเป็นเรื่องที่ต้องปกปิดเป็นเรื่องน่าอายไม่ควรเอามาพูดจริงๆแล้วเนี่ยความต้องการทางเพศพลังงานตรงนี้ครับ มันเป็นพลังที่ปลุกให้มนุษย์เนี่ยลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ เพราะว่าถ้าเราให้ความหมายในด้านลบเนี่ย มันจะให้ความหมายได้หลายอย่างมากเช่นแบบเมื่อมีมันมากๆมันก็จะกลายเป็นความหื่นกามความกระเฮี้ยนกระหือรือหรือความเหงียน แต่ในภาษาระดับจิตวิญญาณเนี่ยความต้องการทางเพศเมื่อมีมันขึ้นมาเราเรียกกันว่าพลังงานของผู้สร้างหรือผู้ให้กำเนิด คุณว่าเป็นแบบนั้นจริงปะล่ะลองนึกถึงศาสดาทุกองค์บนโลกที่เกิดมาเป็นมนุษย์ล้วนเกิดจากความต้องการทางเพศทั้งนั้นคือประธานาธิบดีหลายคนเนี่ยอาศัยภรรยานะในการที่จะเติบโตมาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ได้คนที่ประสบความสำเร็จจำนวนมากหลายคนเนี่ยสามารถพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่สูงสุดของความสำเร็จได้เนี่ยภายใต้การกระตุ้นหรือมีอิทธิพลจากความรักจากภรรยาของเขาทั้งนั้นครับแล้วก็กลับมาตกต่ำลงหลังจากที่ถูกอำนาจของเงินทองชื่อเสียงครอบงำแล้วก็ตัดสินใจทิ้งภรรยาของตัวเองเนี่ยไปหาผู้หญิงคนอื่น คุณพอจะเห็นไหมครับว่าคนที่ขาดพลังหรือความต้องการทางเพศเนี่ยจะไม่มีวันกระตือรือร้นกับเรื่องใดครับเราไม่สามารถใช้ความกระตือรือร้นสร้างแรงบันดาลใจให้ใครได้แต่พอเอามาเล่าให้คุณฟังแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีพลังงานทางเพศสูงปี๊ด หรือใช้ไปในทางเซ็กอย่างเดียวนะคุณแต่เรากำลังหมายถึงว่าเราสามารถแปลงพลังงานทางเพศเนี่ยเป็นการทำบางสิ่งบางอย่างที่สร้างสรรค์ได้ครับ พลังงานทางเพศจะใช้ได้ดีหรือมันจะประเสริฐก็ต่อเมื่อ มีการใช้ปัญญาและใช้ด้วยการยับยั้งชั่งใจเท่านั้น เพราะว่าถ้าเราปราศจากการยับยั้งชั่งใจแล้วเนี่ยแทนที่มันจะส่งผลดีแต่มันจะส่งผลร้ายต่อร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณครับ ดังนั้นทุกครั้งที่เกิดพลังงานนี้ขึ้นมาเนี่ย คุณต้องรู้วิธีการแปลงไปเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แปลงไปเป็นสิ่งที่มันสร้างสรรค์นะการที่คุณขาดความยับยั้งชั่งใจเรื่องการปลดปล่อยความต้องการทางเพศเนี่ยมันอันตรายพอๆกับการขาดความยับยั้งชั่งใจเรื่องของมึนเมาเลยนะครับ ยิ่งเราปลดปล่อยความต้องการทางเพศแบบยับยั้งไม่ได้เลยนะ มันเท่ากับเรากำลังส่งคลื่นความคิดบางอย่างที่อยู่ในระดับเดียวกับสัตว์เดรัจฉานครับ หมายความว่าเราหมกมุ่นอยู่กับมันแบบไม่ลืมหูลืมตาครับติดเซ็กมากเกินไปปลดปล่อยผิดวิธีอันนี้ครับไม่สามารถสร้างสรรค์งานอะไรขึ้นมาได้เลยคำว่าคลื่นของสัตว์เดรัจฉานมันไม่ได้จำกัดแค่เรื่องเกี่ยวกับการปลดปล่อยพลังงานทางเพศเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีอารมณ์ด้านลบอีก7อย่างอีกเหมือนกันครับที่ถ้าคุณอยู่ในอารมณ์นี้เนี่ย มันเท่ากับว่าเรากำลังอยู่ในคลื่นของสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานเนี่ยจะขาดการยับยั้งชั่งใจ ไปดูกันว่ามีอารมณ์ด้านลบ7อย่างอะไรบ้าง1ก็คือความกลัว2คือความอิจฉา3คือความเกลียดชัง4คือความอาฆาตพยาบาท5คือความโลภ6คือความงมงาย7คือความโกรธ คุณต้องตรวจสอบดูว่าคุณอยู่ในคลื่นสมองด้วยอารมณ์ความรู้สึกแบบไหนเพราะว่าอารมณ์เชิงบวกและอารมณ์เชิงลบเนี่ยมันอยู่ร่วมในจิตดวงเดียวกันไม่ได้ครับ คือถ้ามันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพินาศย่อยยับหรือยอมแพ้ครับ อารมณ์ความรู้สึกไหนก็ตามที่คุณใช้งานบ่อยที่สุดมันจะยึดครองอำนาจในจิตของคุณทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยจนไม่เหลือช่องว่างให้อารมณ์เชิงลบเนี่ยมันเชิญตัวเองเข้ามาได้ อย่างเช่นถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองเนี่ยสามารถหาเงินล้านต่อเดือนได้หรือหาเงินหลัก10ล้านต่อปีได้เนี่ยเชื่อไปถึงขั้นระดับศรัทธาไอ้ความศรัทธากับความกลัวเนี่ยมันไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ครับจิตดวงใดมีศรัทธาจิตดวงนั้นไร้ความกลัวจิตดวงใดมีความกลัวจิตดวงนั้นไร้ศรัทธา เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณส่งความคิดใดๆก็ตามเกี่ยวกับเป้าหมายของคุณเกี่ยวกับความฝันของคุณเนี่ยคุณต้องตรวจสอบให้ดีว่าในความคิดของคุณนั้นเนี่ยมันมีอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่มั่นคงและชัดเจนแล้วหรือยังเช่นสมมติว่าคุณอยากจะหารายได้ปีละเท่านั้นเท่านี้ คุณจะมีแค่ความต้องการไม่ได้ครับคุณต้องมีแรงปรารถนาคำว่าแรงปรารถนาเนี่ยมันต่างจากการแค่ตั้งเป้าหมายธรรมดาถ้าคุณศึกษาพระไตรปิฎกการจะเป็นพระพุทธเจ้าได้เนี่ยในตำราจะไม่มีการบอกว่าคนคนนี้มีความตั้งใจอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าคนคนนี้ ตั้งเป้าหมายอยากจะเป็นพุทธเจ้าไม่มีครับคุณไปอ่านได้เลยเขาจะใช้คำว่าคนคนนี้เนี่ยมี ความปรารถนาที่จะเป็น พุทธเจ้ามีความปรารถนาพุทธภูมิเอาง่ายๆพอจะเห็นภาพตามกันใช่ไหมครับฉะนั้นความต้องการธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันไม่ใช่ความรู้สึกที่แรงกล้ามากพอครับถามว่าเราจะวัดหรือพิสูจน์ได้ยังไงว่าความรู้สึกของเราเนี่ยหรือสิ่งที่เราต้องการมันเป็นความปรารถนาแล้วให้วัดด้วยการเดิมพันครับสิ่งที่คุณต้องการในวันนี้เนี่ยคุณสามารถเดิมพันกับอะไรได้บ้าง บางคนเดิมพันด้วยเวลาบางคนเดิมพันด้วย เงินบางคนเดิมพันด้วยชีวิตของตัวเองด้วยซ้ำสามารถแลกชีวิตเพื่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ประสบความสำเร็จได้ ผมเลยจะบอกคุณว่าการที่เราส่งคลื่นสมองด้วยพลังงานเหล่านี้ไปเนี่ยมันจะเข้มข้นกว่าการแค่พูดปากเปล่าโดยที่ไม่ได้มีความรู้สึก เพราะความปรารถนาธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับไม่สามารถพาคุณฝ่าฟันอุปสรรคความผิดหวังการบั่นทอนกำลังใจหรือความพ่ายแพ้ชั่วคราวได้ เพราะคุณต้องเจอคำวิจารณ์สารพัดรวมไปถึงคำเตือนที่มาในรูปแบบแบบความหวังดีที่บอกว่าเอ้ยอย่าไปเสียเวลากับมันเลย คุณจะเจอแบบเนี้ย แบบเสมอต้นเสมอปลายเลยแหละ แล้วการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นมาได้เนี่ยคุณต้องมีความปรารถนาอย่างแรงกล้ามากพอ ให้คิดแบบนี้รู้สึกแบบนี้บ่อยๆเลือกมาสัก1ใน7อย่างเนี่ยครับเป็นอารมณ์ด้านบวกอะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ทำให้มันซ้ำแรกๆเนี่ยเวลาที่คุณฝันใหญ่ คุณจะรู้สึกว่ามันดูไกลตัวรู้สึกไม่คุ้นชินมันก็เปรียบเสมือนกับการที่ใครสักคนหนึ่งทำผิดครั้งแรกครับพวกเขาจะรู้สึกขยะแขยงกับความผิดนั้น แต่ถ้าพวกเขายังคงฝืนทำผิดซ้ำๆ จนมันเกิดความเคยชินความชินชา แล้วทำผิดต่อไปเรื่อยๆนานวันเข้า มันจะทำให้เขายอมรับว่ามันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็อยู่ในความผิดนั้นต่อไปโดยที่ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ถ้าคนคนหนึ่งสามารถเป็นมหาโจรได้จากการทำความชั่วซ้ำๆจนเกิดศรัทธาในความชั่วเนี่ยคุณก็สามารถเป็นมหาเศรษฐีด้วยการทำในสิ่งที่ส่งผลต่อความร่ำรวยซ้ำๆจนเกิดเป็นศรัทธาในความร่ำรวยได้ครับสุดท้ายเนี่ยคุณจะเชื่อในสิ่งที่คุณพูดกับตัวเองบ่อยๆไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นความจริงหรือไม่ก็ตามนโปเลียนเขาทิ้งท้ายไว้ว่าอยากให้คุณทำตามคำแนะนำให้เหมือนกับเด็กอนุบาลทำตัวแบบใสๆไม่ต้องคิดมากครับถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องการและเป็นสิ่งที่ดีแล้วเนี่ยให้ศรัทธาแบบเด็กอนุบาลเชื่อง่ายๆแบบเด็กอนุบาล ทำไมเราต้องใช้เซนส์ของเด็กอนุบาลรู้ไหมคุณเพราะว่าเด็กที่เกิดมาไม่นานบนโลกใบนี้เนี่ยมันยังมีประสบการณ์ชีวิตไม่ได้เยอะมากมายที่จะปรุงแต่งให้มันฟุ้งซ่านไปเรื่อยเปื่อย การที่เรามีใจแบบเด็กอนุบาลชั่วขณะหนึ่งเนี่ยที่เราส่งคลื่นความคิดไปสู่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราปราศจากความคิดมากมีพระอาจารย์หลายรูปนะครับที่ท่านนำนั่งสมาธิให้กับผู้ใหญ่แล้วก็เด็กมามากมายปรากฏว่า เด็กเนี่ยจะนั่งสมาธิได้ดีกว่าผู้ใหญ่ครับคือเห็นแสงสว่างภายในหรือมีประสบการณ์ภายในที่ค่อนข้างลึกซึ้งกว่า ดังนั้นครับหากคุณสามารถปรับความคิดให้อยู่เลยในเรื่องเกี่ยวกับการคิดเรื่องปัจจัย4คิดในเรื่องเกี่ยวกับการให้การช่วยเหลือการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ด้วยอารมณ์ความรู้สึกใดความรู้สึก1ใน7อย่างแรงกล้าเนี่ยนะครับ มันจะไม่ใช่การคิดแบบจิตมนุษย์ทั่วไปที่กระโดดไปกระโดดมาเหมือนลิงแหละแต่มันจะเป็นความคิดที่เหนือมนุษย์ครับเข้าขั้นของความเป็นอัจฉริยะในการสื่อสารและติดต่อกับมหาปัญญาหรือจักรวาลใบนี้คุณอยากรู้อะไร อยากปิ๊งแวบได้ไอเดียดีๆในเรื่องไหน เมื่อใจคุณเข้าสู่สภาวะการผ่อนคลายในการคิดถึงเรื่องนั้นเนี่ย ไอเดียดีๆไอเดียเงินล้านมันจะไหลมาคุณโดยที่ไม่ต้องพยายามบีบบังคับมันหรือกดดันมันเลยครับปีนี้ขอให้เป็นปีที่โชคดีแล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยนะครับแล้วพบเจอกันใหม่กับผม ไอเฟล Amazing Storytelling ครับ